ตอนนี้ผมจะมา ต่อไปเขาจะว่าสาธิตการ โอนย้ายข้อมูลจาก iPhone มา iPad เพราะเห็นแต่เขา ทำกันแบบว่า iPad มา iPad เราเตรียม iPhone เปิดหน้าจอ iPhone ของเราก่อน เปิด iPad ขึ้นมา ความจริงแล้ว เราต้องมาตั้งค่า ตั้งค่าไอ ในหน้าจอตั้งค่าภาษา แถวประเทศไทย แล้วก็ มันจะ เอาใหม่เอาใหม่ที่ทำผิดพลาด ตั้งค่าทำภาษา iPad เห็น iPhone เห็น iPad แล้วตั้งค่าภาษา ตอนนี้มองเห็นกันแล้ว แล้วก็มาดูใช้ก็กด โอนได้ข้อมูลกดที่ iPhone ก่อน อืมไกลบุญไป iPad ตกโอเคก็เนี่ยมองเห็นกันแล้ว จะเกิดเห็นเป็นรูปภาพ เราก็จะเอาโทรศัพท์ มาสแกนเป็นคล้ายคล้าย คิว อาร์ code สแกน รูปภาพให้เห็นยกขึ้นในห่างหน่อยระยะห่างหน่อย แต่มองเห็น อืมปิ้งนั่นใช้ได้ ใช้ได้แล้วคราวนี้ เกิดมาข้อมูลบอกว่าอีกว่าคุณต้องใส่รหัส iPhone เหมือนเขาเข้าโทรศัพท์ที่แรกก็ถามรหัส iPhone รหัสหน้าจอแล้วแหละ แต่แต่เติมไม่จำไม่ใส่ไป อืมตอนนี้มา มีการถามเรื่องเช็คเรื่องข้อความจะเอายังไงต่อ อ่านเช็คข้อมูลให้เรียบร้อยนะไปกดมั่วไม่ได้นะครับ นี่กดตั้งค่า iPad เครื่องใหม่ตั้งค่า iPad ใหม่กำลังรับรันเข้ามาแล้วไอ้ก่อนใช้ ไอ ดี เดียวกันกับ เดิมหรือเปล่า ใช้ได้ใช้ตัวเดิมดำเนินการไป การสแกนนิ้วมือสแกนนิ้วมือใช้นิ้วโป้นะครับ นิ้วโป้ วางตรงปุ่มโฮม พอคงต้องวางลงเอานิ้วโป้วางเช็ดให้สะอาดก่อน วางมาขึ้นมาไม่เต็มเพราะนิ้ววางตรง หยิบเกิดปัญหาไม่เต็มจนปัญหาไม่ถูกต้องกดอีกทีนึงยังไม่เต็มอีก ค่อยๆวางนิ้วมือเบาๆ ไม่ได้ผิดพลาดกดไม่เต็ม ผิดพลาดเพราะว่าเรา เอานิ้ววางหนักเกินไป พอถามนะกดเบาๆพอนิ้วสัมผัส เออนั่นนิ้วสัมผัสให้เห็น เสร็จสิ้นแล้วอ่า วางมือนิ้วลงเฉยๆโอเคเสร็จการมาดำเนินการต่อไป ปรับมือค่อยๆมือวางนิ้วลง วางนิ้วคงให้เช็คอีกรอบหนึ่งเอง แตะขึ้น แตะลงแตะขึ้นยกขึ้นยกลงไม่ใช่กดเมื่อกี้ผมกดไปไง ขึ้นยกลงค่อยขึ้นยกลง ขึ้นยกลงไปเช็คอีกทีนึง ขึ้นยกลงโอเคสำเร็จผ่าน ดำเนินการต่อ กำลังเข้า ไอ ดี เรียกว่า ไอ ดี ที่เราต้องการให้เข้ากับ นี่ข้อมูลกำหนดลงไป อ่านข้อมูลไม่อ่านแล้ว ยอมรับไปเลย ยอมรับไปเลย ข้อมูลรัน แพดกำลังอ่านข้อมูลเราก็ต้องตั้งค่าของ iPad รองรับ ตอนนี้เครื่องกำลังรันอยู่ หมุนติ้ว ติ้ว ติ้ว นะครับ เอาสักครู่ สักครู่ เครื่องกำลังเช็ค กำลังตั้งค่า ไอ ดี เก่า คนต้องการนี่นะ ข้อนี้สำคัญ สำคัญ สำคัญมากว่าจะโอนแบบไหน โอนให้ข้อมูลแบบใช้ iCloud ที่เราเคยทำไว้ เซฟข้อมูลไว้ใน iCloud หรือจะกู้จาก Mac เราไม่มี เราไม่ได้กับ Mac หรือจะกู้แบบเครื่องแอปปัจจุบันเนี่ย อันสุดท้าย Mac ที่เราจะ ผมจะเอาแบบ iCloud ที่ผมสำรองไว้ เอ๊ะ ใช่เปล่า ไม่มั่นใจ คือมันเช็คดูอีกรอบนี่ อืม ไม่มั่นใจต้องเช็คที่มันสั่งเราจะเอาแบบไหน เอาแบบโคลนแอป โคลนปัจจุบัน หน้าตาปัจจุบันที่เราใช้อยู่เบอร์ มันแต่ถ่ายโอนถ่ายข้อมูล หรือเอาแบบคลาวด์ที่เราบันทึกไว้ เอาแบบคลาวด์ดีกว่าแน่นอนไม่ผิดพลาด พอเราเซฟไปก่อน เอาคลาวด์ขึ้นมาสองอย่าง จะเอาแบบเลือกอะไรอันหนึ่ง เอาอันล่าสุดดีกว่า เพื่อเราได้สำรองข้อมูลไว้ ถึงเราจะคืนข้อมูล คืนข้อมูล กดคืนข้อมูลสำรอง เครื่องก็จะเช็ค จะไปกดมั่วอะไรนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนการตั้งขึ้นในแพดเครื่องใหม่ของคุณกดดำเนินการต่อไป อืม กดไม่ได้แล้วมันเครื่องกำลังรันอยู่ เครื่องกำลังทำข้อมูลอยู่ เช็คเขาเรียกว่ากำลังเช็คกำลังประมวลผลเอง อันนี้แหละ คือเราได้โอนถ่ายข้อมูลเสร็จแล้ว แต่ว่ามันเป็น iCloud ที่ว่าตอนทำรองข้อมูลไว้เป็น iCloud เวอร์ชันของ iOS ยังไม่ได้รับการอัปเดตนะ พอมันลงมาแล้ว มันเป็นบทช่วงของ iCloud ไอ้รุ่นเก่ายังไม่ได้อัปเดต พอมันขึ้นมาแล้วมันจะต้องอัปเดตก่อน ให้เป็นเวอร์ชัน สิบห้าจุดห้าจุดหก ที่ว่าทุกวันนี้ สิบห้าจุดห้า แล้ว ตอนนั้นผมยังไม่ได้อ่านตอนนี้ข้อกำหนดเป็นใครถามอีกแล้ว ถามว่าไม่เป็นไร ตอบไปเลย ตกลงยอมรับ อันนี้ก็จะอัปเดต อ่าเพราะว่า เซฟไปในคลาวเก่านั่นเองนะในคลาวเก่า นานแล้ว สำรองข้อมูลไว้ แต่ปัจจุบันเนี่ยมัน iOS มันเพิ่มมาอีกนี่เป็น iPhone iOS ใหม่ ไอคลาวเป็น iOS เก่า พอเราอัพขึ้นมา ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนี้ เรียบร้อยแล้ว ได้เช็คดูว่าโปรแกรมมันมาครบทุกสิ่งทุกอย่างหรือเปล่า ครบหมดครับ มีโปรแกรม ข้างใน เอส ซี บี โปรแกรม Luma Fusion ไลน์ True Wallet ภาพหน้าจอ ภาพหน้าจอ iPad แต่มันหน้าใหญ่ก็เลยทำให้ ความเต็มมันไม่เหมือนกัน ตอนนี้เห็นรูปภาพข้างหน้า รูปภาพเดียวกันเลยครับ เพราะว่า แล้วหน้าจอหน้าจอเหมือนกันเป๊ะ แต่โปรแกรมสิ่งบางอย่างเพราะความกว้างของจอเลยทำให้ บรรจุไอคอนของอันได้ไม่เหมือนไม่เต็มได้ไม่เยอะเท่ากัน อันนี้แหละ ก็ตามก็สังเกตความแนะนำต่อทำตามที่เขาแนะมันแนะนำมาแล้วกันนะครับตามตามก็จะจะโอนถ่ายข้อมูล เห็นโปรแกรมที่ผม ซื้อไว้คือ Luma Fusion ซื้อไว้ตั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ก็คืนลงมาหมดเลย แต่โปรแกรมประเภท เอส ซี บี ของ ธนาคารมันจะลบออกจาก iPad ทำใช้แค่โทรศัพท์พอ ดี จี ไอ GoPro มีอยู่หมด True Wallet นะตอนนี้รอก่อน ตอนนี้ผมได้ซื้อเคส <laughs> ซื้อเคสมา ซื้อมาก่อนจะซื้อ iPad เองเหอลังเหอ สีเขียวลองดูนะ รุ่นเดียวกันวัดสั่งมามันเจนเก้า สิบแปด เก้า ใช้ร่วมกันได้นะซื้อมา สีเขียวตีสีเขียวนุ่มใช้ได้ แต่มาลองดู ไม่แพงห้าร้อยกว่าบาทเอง เราไม่มี งบประมาณน้อยซื้อของแท้ ไม่ได้ซื้อของเทียบดีกว่า ลองใส่ดู ใช่หรือเปล่า ข้างหน้าข้างหลังดูเช็คดูทีนึง ลูกอ๋อนี่อ๋อนี่ช่องเสียบสายไฟตรงทางนี้ กดลง มาก็พอดีเป๊ะเลย สวยงามสวยงาม อือหือ โอ้สวยงามมากอ้าวกดผิดอีก โอเคนั่นอืม ป้องกันกระแทก โอ้นี่ผมมันจะสั่ง <laughs> เป็นปากกาเป็นของปลอมนะไม่ใช่ของแท้นะ ของร้อยไม่กี่ร้อยเองของแท้ไม่ไม่ไหวตั้งสามพันสองสามพันโอ้งบประมาณบานปลาย ลองมาซื้อมาใช้ดูก่อนจะใช้ได้หรือเปล่า ถ้าใช้ไม่ได้ก็จะเป็นต้องซื้อของของแท้ของจริงต้องยอมเสียแล้ว ตอนนี้เราจะลองเสี่ยงนะว่า สามารถใช้ได้ไหมเห็นโฆษณาใหญ่ว่าใช้ได้ อืมแกะยากอีก อืม มาดูสิลองนี้จะเป็นยังไง ปากกาเป็นปากกาสำคัญก็ได้จะเป็นต้องมี อ่าหนู ปากกาสวยงามสีขาว สาย ยู เอส บี Type C กาหนึ่งเล่ม อืมจะชาร์จ ชาร์จตรงปุ่มนี้เองเดี๋ยวแกะยางออกก็ชาร์จได้แล้ว ลองสิ เราจะใช้ได้ไหม กดปุ่มเปิด พืด ได้ละลองอันน่ะ เออปัดได้ปัดหน้าจอได้ โปรแกรมมา อืมโน้ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวต้องฝึกใช้งานในกล้องอีกทีเนาะเพราะยังเก้งกังเอาไม่ได้ ต้องฝึกการใช้งานอีกทีนะครับ ลอง YouTube สิ อ้าว ไงอ่ะ โอ้ไม่ได้ต่อ Wi-Fi เอาก็ไม่ ต่อ Wi-Fi คือแชร์แชร์ อ่าคือแบบ อ่ากดตรวจแชร์ Wi-Fi มาแล้ว สักครู่ เช็คดิ มาหรือยัง ปากกาก็ใช้ได้ ต้องฝึกการใช้งานดีมันเป็นยังไง ให้ดีเหมือนของแท้หรือเปล่า ถ่ายรูปถ่ายภาพเขียน เขียนข้อเขียนจริงๆต่าง แต่โอ้ไปจิ้มจุดเล็กๆที่เรานิ้วก็จะทัดเสียไงเราต้อง มาลองดิ มาตั้งค่ารับไอ้ไป รหัสดีนะ อ๋อมีมีมี ไอโฟน แชร์มาแล้ว ต้องใส่รหัสอีกทีนึง อ้าวเป็นไงเอามาแล้ว เข้าร่วม อืม ไอโฟนมาแล้วโอ้ ปากกาก็ใช้ได้คุ้มค่าเลย ราคาไม่ ไม่ราคาไม่กี่ร้อยราคาร้อยแต่คุณภาพหลักพันครับ อันนี้ก็ถือว่า แนะนำมองให้เห็นก็คือว่าขอบคุณครับที่ดูซับฟอร์บีโอขอขอบคุณไลค์ชอบใจก็กดแชร์กด subscribe ความเป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอ้ หน้าจอภาพสวยงาม